สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่วงนี้ เยียวยาเกษตรกรโอนทุกวันนะครับ 5,000 บาท วันละ 1 ล้านรายนะครับ โอนเดือนนี้เป็นเดือนที่ 1 5,000 บาท เดือนหน้า ครั้งที่ 2 อีก 5,000 บาท เดือนต่อไปอีกครั้งที่ 3 อีก 5,000 บาทนะครับ วันนี้ 16 พฤษภาคม 2563 เลย 6 ทุ่มวันที่ 16 ไปนี้ก็จะโอนนับเป็นของวันที่ 17 นะครับ อีก 1 ล้านราย เพราะนั้นวันนี้เรียนรู้วิธีตรวจสอบเอาไว้นะครับ สำหรับเกษตรกร ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว และเข้าข่ายที่จะได้รับเงินโอนนะครับ ศึกษาเรียนรู้วิธี ตรวจสอบผลการโอนเอาไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าประมาณสัก 8:30 9 โมงกดโอนนะครับ มาดูวิธีโอนครับมีวิธีตรวจผลการโอนครับ ก่อนอื่นก็ เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาครับ ไปที่หน้า Google นะครับ เชื่อมต่อเน็ตด้วยนะครับ เอามือมากดที่ Google ตรงนี้ นิดนึงเพื่อที่จะเข้าไปเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร .com นะครับ แต่ ถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วไม่อยากทำตามวิธีนี้ก็ได้ ไปกดที่ลิงก์เลยก็ได้นะครับ เราจะใส่ลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป1ที่ และกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรก1ที่ก็จะเข้าไปตรวจเว็บไซต์ได้เหมือนกันครับเอาตอนแรก ดูตามวิธีก่อนนะครับ ถ้าไม่ถนัดตามวิธีนี้ก็ไปเข้าลิงก์เลยนะครับ จะได้กดเข้าง่ายๆ กดตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เยียวยาเกษตรกร พอพิมพ์คำว่าเยียวยังไม่ถึงยาด้วยซ้ำครับ อาจจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเยอะๆให้เลือก เราก็เลือกกดตัวหนังสือคำว่าเยียวยาเกษตรกรครับ กดตรงนี้ปุ๊บ เลยนะครับ ก็จะเข้ามาให้เลือกจำนวนมากมายมหาศาลเลย เราก็เลื่อนหาครับ เลื่อนหา แบบนี้ครับ ให้มันมีโลโก้ธนาคารธกส.อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษสีดำตรงนี้ แล้วก็ให้กดตัวหนังสือสีฟ้าอ่อนๆนี่ ลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรทจุดกจุดสจุดนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บครับ เมื่อเรากดตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ในการตรวจผลการโอน นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ ซึ่งใครชมคลิปนี้ไปกดที่คอมเมนต์แรกก็ได้ และไปกดที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็จะเข้าเว็บไซต์มานะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ ก็จะเห็นตัวนี้2ช่องนี้ ช่องนี้สำหรับแจ้งผลการ รับเงินโอน ในกรณีที่ ใครที่ไม่มีบัญชีเกษตรธกส.นะครับ ส่วนใครมีบัญชีธกส.ไม่จำเป็นต้องไปทำก็ได้ช่องนี้ ส่วนช่องนี้เข้าไปตรวจผลการโอน กดเข้าตรงนี้เลยครับ ตรวจผลการโอนว่าโอนหรือยังของเราสมมติจะกดแล้วนะครับ ก็กดเข้าตรงนี้เลยครับ กดตรวจสอบผลการโอนปุ่มเหลืองครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ คนที่จะตรวจผลการโอนก็ใส่เลขประชาชน13หลักเข้าตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาพิมพ์ตามรูปนี้นะครับในการกดเข้าแต่ละครั้ง รูปนี้ก็จะเปลี่ยนไปในเรื่อยๆนะครับไม่เหมือนเดิมตลอด ก็เอาเลขนี้เลขนี้เลขนี้มากรอกใส่ตรงนี้ ก็กดตรวจสอบนะครับทีนี้ เราต้องใส่เลข13หลักก่อนแล้วใส่ ตัวที่โชว์นั้นก่อนนะครับตัวคำว่าตรวจสอบเนี่ยมันถึงจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับก็กดจึงกดได้กดตรวจสอบปั๊บนะครับ ถ้ากดตรวจสอบใครที่เงินเข้าแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มสีเขียวอยู่รับเข้าระบบ โอนครั้งที่1นะครับ ถ้าเราตรวจครั้งหน้าโน่นถ้าเงินเข้าครั้งที่2สีเขียวก็จะมีครั้งที่2ตรวจครั้งหน้าโน่นเดือนต่อไปโน่นถ้าเงินเข้าครั้งที่3ก็จะเขียวหมดทั้ง3อัน นะครับตอนนี้เงินเข้าครั้งที่1จะเขียวเฉพาะโอนครั้งที่1นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เอามือเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นรายละเอียดการโอนได้รับ 5,000 บาทเมื่ออันนี้เขาได้วันที่15 พฤษภานะครับแล้วก็หมายเลขบัตร ประจำตัวประชาชนก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ก็จะปิดไว้ด้วย และก็ บัญชีธนาคารนะครับ แปลว่า เงินเข้าแล้ว ทีนี้เราก็กดกลับหน้าหลักเมื่อกดกลับหน้าหลักแล้วตรวจคนอื่นก็ได้นะครับ สมมติว่ากดตรงนี้ปุ๊บ ก็สามารถตรวจคนอื่นได้โทรศัพท์เครื่องเดียวตรวจได้ทุกคนเลยนะครับ เอาเมื่อกี้เนี่ยเป็นกรณีได้รับเงินแล้ว ทีนี้ในกรณีไม่ได้รับเงินจะเป็นยังไงลองกดเข้าไปอีกนะครับตรวจคนอื่นดู กดปุ๊บเข้าไป ก็ใส่เลขประชาชน13หลักตรงนี้แล้วก็ใส่ ตรงนี้ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับก็ไปกดตรวจสอบกดตรวจสอบปั๊บนะครับ ในกรณีที่ยังไม่ได้เงินจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ตรวจเมื่อวันที่16พฤษภาคมเอง อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลก็คือยังไม่ได้รับเงินโอนนะครับเขากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะครับ ว่าซ้ำซ้อนกับใครไม่กำลังจะโอนนะครับ แบบนี้ยังไม่ได้รับเงินโอนนะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูล นะครับก็กดกลับหน้าหลักเอามือกดตรงนี้ ก็สามารถตรวจคนอื่นก็ได้นะครับ ถ้าจากจะออกก็มากดตรงนี้ หรือกดตรงนี้ก็ได้ก็จะออกจากเว็บไซต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับหวัง สวัสดีครับ